ครับ ก็สวัสดีครับ มื้อนี้มา <coughs> สิพามาส่องเบิ่งปลาไหลครับ สวัสดีตอนค่ำๆ เลยมื้อนี้ เพิ่งเลิกงานมาครับ มาเบิ่งหวอดปลาไหลครับ ปลาไหล ฤดูกาลนี้เริ่มออกแล้วครับนี่ นี่ครับ เริ่มเห็นหวอดแล้วครับ นี่ครับ เห็นครับ จะมืดหน่อยครับ เริ่มเห็นหวอดขาวๆ แล้วครับนี่ เริ่มตีหวอดแล้วครับ นี่เป็นฮังแรก เป็นรังแรกนะครับ หวอดแรกของฤดูกาลครับนี่ หวอดนี่จะไข่ทางนอกครับ มันบ่ได้ไข่ในที่เฮาเฮ็ดไว้ให้มันวางไข่ครับ นี่มันจะไข่อยู่รอบนอกครับนี่ ก็เลยบ่เห็น น่าจะประมาณ 2 มื้อแล้วครับนี่ เป็นหวอดแรกครับ หวอดแรกของฤดูกาลนี้ครับนี่ ปลาไหลชุดนี้เพิ่งเอาเข้าบ่อนี่ประมาณเดือนกว่าๆ ครับนี่ ยังบ่ทันถึง 2 เดือนครับ เดือนกว่า เอาเข้ามาในบ่อก็เริ่มนะครับ เริ่มไข่แล้วครับ พอถึงฤดูเขาก็เริ่มไข่แล้ว เบิ่งอีกบ่อหนึ่งครับ แต่บ่อนี่เป็นตัวน้อยแล้วครับนี่ เพราะมันรกเนาะ บ่ได้มาเบิ่ง 2-3 มื้อครับ นี่ครับ เป็นตัวแล้วครับ หวอดนี่ เห็นเป็นตัวน้อยๆ แล้ว ก็คือบ่อนี่จะต้องตักครับนี่ นี่ต้องตักในตอนนี้เลยครับนี่ เพราะว่าเป็นตัวแล้ว แต่อีกบ่อนั่นสงสัยต้องรอจัก 2 มื้อครับ แต่บ่อนี่ต้องตักครับนี่ สองหวอดครับ เริ่มฤดูกาลแล้ว 2-3 มื้อที่แล้วให้อาหารก็ว่ามันต้องไข่ในช่วงนี้ครับ ช่วงนี้เริ่มแล้วครับ เอาเข้าบ่อได้ประมาณเกือบ 2 เดือนแล้วครับ เดือนกว่าๆ พ่อแม่พันธุ์เข้ามาก็ พอกินอาหารแล้ว พอปลาไหลกินอาหารแล้วมันก็ไข่เลยครับ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จครับในขั้นแรกครับ แต่ว่ามื้อนี้ต้อง เดี๋ยวขอตักปลาไหลก่อนครับ ปลาไหลน้อยเริ่มเป็นตัวแล้วครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตให้มาเรื่อยๆครับ ขอบคุณครับ